ร่วมรำลึกคนดนตรีมากฝีมือ ครูแก้วอัจฉริยกุล ขุนพลเพลงของวงดนตรีสุนทราภรณ์กับคอนเสิร์ต หนึ่งร้อย ปีชาตกาลครูแก้วอัจฉริยะศิลปิน เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา มูลนิธิสุนทราภรณ์ร่วมกับทายาทครูแก้วอัจฉริยกุล ร่วมจัดงานคอนเสิร์ต หนึ่งร้อย ปีชาตกาลครูแก้วอัจฉริยะศิลปินขึ้น เพื่อร่วมสดุดีเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตกาลของครูแก้วอัจฉริยกุล ขุนพลเพลงคนสำคัญของวงดนตรีสุนทราภรณ์ ท่านเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักแต่งคำร้องที่มีผลงานร่วมกับวงสุนทราภรณ์และครูเพลงลูกกรุงชื่อดังอื่นๆอีกมากมายจำนวนนับพันเพลง เพลงที่ท่านแต่งคู่กับครูเอื้อสุนทรสนานที่เรียกกันว่าทำนองเอื้อเนื้อแก้ว ได้รับการยกย่องในหมู่นักวิจารณ์ว่ามีความลงตัวทั้งทางด้านคีตศิลป์และวรรณศิลป์และเป็นที่ชื่นชอบในหมู่แฟนเพลง
สำหรับความรู้สึกของงานนี้นะคะปลาบปลื้มใจแทนคุณอึ๊ดมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เป็นงานใหญ่จริงๆค่ะ
พอมาวันนี้ก็มีความรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มา ชม รายการร้อยปีของคุณครู แก้วอัจฉริยกรวันนี้ค่ะค่ะ
ดีใจมากค่ะที่มีการจัดงานนี้ขึ้น
มูลนิธิสุนทราภรณ์จึงเห็นชอบให้มีการจัดแสดงดนตรีการกุศล หนึ่งร้อย ปีชาตกาลครูแก้วอัจฉริยะศิลปิน ร่วมกับทายาทของครูแก้ว ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิในการอนุรักษ์และเผยแพร่ผลงานเพลง และอัจฉริยภาพของครูเพลงของวงดนตรีสุนทราภรณ์และเพื่อนำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้ทายาทของครูแก้ว เพื่อนำไปจัดสร้างรูปปั้นของครูแก้ว เพื่อทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์แก่ชนรุ่นหลังต่อไป
วัตถุประสงค์ของการจัดงานคอนเสิร์ต หนึ่งร้อย ปีชาตกาลครูแก้วอัจฉริยะศิลปินในวันนี้นะคะ เราอยากที่จะทำงานเพื่อเชิดชูบทเพลง อันเป็นอมตะและเป็นที่รู้จักกัน ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแต่ได้กว้างไกลไปทั่วโลกนะคะ เงินรายได้เนี่ยหลังจากหักจากค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราก็จะมอบให้กับทางทายาทครูแก้วเนี่ยนำไปทำประติมากรรมรูปปั้นครูแก้วนะคะ ไว้ในสถานที่สาธารณะ เพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักคุณครูแก้วมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ จากใจของเราทั้งทายาทคุณครูแก้ว และทายาทครูเอื้อที่ประชาชนยังให้การสนับสนุนผลงานเพลงของสุนทราภรณ์อย่างยาวนานและต่อเนื่องตลอดมาค่ะ
บรรยากาศคอนเสิร์ตเริ่มต้นด้วยการเปิดวงดนตรีสุนทราภรณ์วงใหญ่ และในการควบคุมของครูดำ พูนสุขสุริยพงษ์รังสี เจือศักดิ์พรสุรี สองนักร้องดาวค้างฟ้า และคลื่นลูกใหม่สุนทราภรณ์ รวมด้วยศิลปินรับเชิญชื่อดังอาทิ รวงทองทองรั่นทม ศิลปินแห่งชาติ สุปานีพุกสมบุญ วรนุชอารี และอาจารย์นรอัจจันกรำ แห่งวงบางกอกซิมโฟนีออเคสตรา ร่วมถ่ายทอดสุดยอดแห่งบทเพลงสุนทราภรณ์ ทำนองเอื้อเนื้อแก้ว อาทิ บทเพลงในชุดเพลงแห่งความหลัง เพลงเมืองฟ้าเมืองดิน ประกอบจินตลีลา และเพลงรักยอดนิยมตลอดกาล อาทิ คิดถึง พี่รักเจ้า และยอดดวงใจ ตลอดจนบทเพลงไพเราะที่หาฟังได้ยากอาทิ ความลับในใจ และควันรักรมใจ และอีกหลากหลายบทเพลงมากมายค่ะ
มางานวันนี้ ด้วยจิตวิญญาณของศิษย์ เพื่อจะได้ใช้เสียงนี้ กราบเท้าทดแทนพระคุณของครู แล้วก็ทดแทนผู้ชม ผู้ฟังที่มาชม และได้ฟัง ให้รู้สึกว่าบทเพลงของท่านนั้น ใช้คำว่าอมตะมีค่าหรือว่าไพเราะนั้นยังไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับ บทบาทจริงๆของเพลงได้ เอาเป็นว่าไม่มีคำเปรียบเปรยก็แล้วกัน หาสิ่งเปรียบเปรย มิได้ จากใจของศิษย์ของท่านคนหนึ่งนะคะ